ต้องการรับเงินบำนาญปีละ 120,000 บาทนะคะ และปีละ 180,000 บาทนะคะ เรามาเปรียบเทียบกันว่านะคะ ถ้าทำประกันแบบบำนาญแผนนี้นะคะ จะต้องใช้เม็ดเงินเท่าไหร่ สวัสดีค่ะพบกับกิ๊กเช่นเคยค่ะ กับช่องประกันในทุ่งลาเวนเดอร์ ให้ประกันเป็นเรื่องง่ายๆ ที่ทุกคนเข้าใจได้นะคะ ช่องนี้นะคะกิ๊กตั้งใจทำมาเป็นการสรุปความรู้เนื้อหาสาระดีๆ กับท่านที่ต้องการที่กำลังศึกษาหาความรู้เกี่ยวข้องกับการทำประกันนะคะ ก็สามารถเข้ามารับชมคลิปในช่องประกันในทุ่งลาเวนเดอร์นะคะ สามารถกดติดตามกด Subscribe หรือว่ากดกระดิ่งนะคะ เพื่อได้รับการแจ้งเตือนเวลาทำคลิปใหม่ๆมานะคะ หรือว่าสามารถ search หาประกันในทุ่งลาเวนเดอร์ได้ทุกช่องทางค่ะ และเพื่อนๆท่านใดค่ะ ยังไม่มีตัวแทนดูแล และหากสนใจที่จะทำประกันนะคะ ก็สามารถติดต่อให้กิ๊กเป็นตัวแทนดูแลนะคะ ตั้งแต่ขั้นตอนการสอบถามข้อมูลนะคะ เปรียบเทียบแบบประกันนะคะ ไปจนถึงขั้นตอนในการสมัครทำประกัน แล้วก็ดูแลหลังการขายค่ะ สามารถ add ไลน์กิ๊กค่ะ สแกน QR code ด้านข้างค่ะ แอดประกันขีดกลางลาเวนเดอร์นะคะ หรือว่าเบอร์โทรศัพท์ด้านล่างนี้ค่ะ กิ๊กจะเป็นคนตอบคำถามเองทุกเคสค่ะ และขออนุญาตแนะนำตัวเองค่ะ นางสาวพาทิตานุแดงค่ะ เป็นเจ้าของช่องประกันในทุ่งลาเวนเดอร์ช่องนี้นะคะ และใบอนุญาตตัวแทนด้านข้างนี้ค่ะ กิ๊กขึ้นเลขที่ใบอนุญาตตัวแทนให้ด้วยนะคะ และสำหรับคลิปในวันนี้ค่ะ กิ๊กทำเป็นคลิปสรุปแผนประกันแบบบำนาญนะคะ ซึ่งเป็นแผนที่กิ๊กมักจะสรุปเปรียบเทียบนะคะนี่ก็ไม่ได้เปรียบเทียบแผนบำนาญ2แผนมาสักพักหนึ่งแล้วนะคะ คลิปนี้เป็นโอกาสดีนะคะ ซึ่งกิ๊กจะเปรียบเทียบการทำประกันแบบบำนาญนะคะคร่าวๆให้2แผนที่ค่อนข้างจะตอบโจทย์หลายๆท่านมากๆเลยทีเดียวค่ะ ในวันนี้ค่ะโจทย์ที่กิ๊กได้รับค่ะก็คือต้องการรับเงินบำนาญปีละ 120,000 บาทนะคะ และปีละ 180,000 บาทนะคะ เรามาเปรียบเทียบกันว่านะคะ ถ้าทำประกันแบบบำนาญแผนนี้นะคะ จะต้องใช้เม็ดเงินเท่าไหร่นะคะ แล้วก็ลักษณะการรับเงินบำนาญเป็นยังไง กิ๊กเท้าความให้ก่อนค่ะ รูปแบบการทำประกันแบบบำนาญนะคะ ที่กิ๊กสรุปหลายๆแผนไปนะคะ กิ๊กแนะนำค่ะ ให้เพื่อนๆก็ลองดูแบบที่ตอบโจทย์กับตัวเอง กับวัตถุประสงค์ของตัวเองนะคะ ไม่ว่าจะ 1 ดูจากอายุที่คุณจะเกษียณนะคะ บางท่านถ้าอยู่ในองค์กรก็ดูว่าคุณเกษียณตอนอายุเท่าไหร่นะคะ เกษียณตอนอายุ 55 ปี หรือว่าเกษียณตอนอายุ 60 ปี หรือแม้กระทั่งกลุ่มที่เป็นเจ้าของธุรกิจส่วนตัวนะคะ หรือว่าฟรีแลนซ์ทั่วไปที่สนใจจะวางแผนเกษียณด้วยการทำประกันแบบบำนาญ ก็เลือกได้ค่ะว่าจะเริ่มรับเงินบำนาญตั้งแต่อายุ 55 ปี หรือว่าเริ่มรับเงินบำนาญตอนอายุ 60 ปีนะคะ เงินบำนาญจะเป็นตัวช่วยให้คุณวางแผนเกษียณได้อย่างมั่นคงมากยิ่งขึ้น ถ้าเรารีบวางแผนเกษียณเร็วตั้งแต่อายุน้อยๆนะคะ ผลประโยชน์จากเงินบำนาญก็จะสูงกว่านะคะ เมื่อเปรียบเทียบอายุทำตอนอายุน้อยกับอายุมากนะคะ การทำประกันบำนาญก็ถือว่าเป็นการวางแผนเกษียณอย่างแท้จริงค่ะ เพราะคุณจะกำหนดได้แน่นอนเลยว่าเงินบำนาญที่คุณจะได้รับตอนคุณไม่ทำงานแล้ว คือจำนวนเงินเท่าไหร่ค่ะและนอกจากเวลาที่คุณเลือกแผนบำนาญแล้วนอกจากจะดูว่าเริ่มรับเงินบำนาญตอนอายุเท่าไหร่ตัวเองเกษียณตอนอายุเท่าไหร่ คุณดูอายุปัจจุบันของคุณด้วยนะคะ เพราะแต่ละแผนประกันแบบบำนาญนะคะ ก็จะรับทำนะคะ รับสมัครทำมีช่วงอายุที่สามารถทำได้อะค่ะ แต่ละแผนก็แตกต่างกัน ไป เช่นแผนในวันนี้ที่กิ๊กจะสรุปนั่นก็คือแผนบำนาญ 9960 นะคะ ซึ่งเป็นแผนติดดาว top hit อันดับหนึ่งของเมืองไทยประกันชีวิตเลย 9960 นะคะ แผนนี้ก็สมัครทำได้ตั้งแต่อายุ 20 ปี ไปจนถึงอายุ 55 ปี เราก็ดูค่ะว่าอายุของเราในปีที่เราจะมาทำประกันอายุสามารถทำได้ไหม เช่น อายุ 19 ปียังทำไม่ได้นะคะ ต้องอายุ 20 ปี หรือจะทำแต่ปีนี้อายุ 56 ปี ก็จะทำแผน 9960 แผนนี้ไม่ได้ เพราะว่าแผน 9960 รับถึงอายุ 55 ปีเท่านั้น เพราะฉะนั้นอายุของตัวเองต้องมีผลในการเลือกแผนประกันแบบบำนาญด้วยนะคะ นอกจากจะเลือกแล้วว่าตัวเองอายุเท่าไหร่เกณฑ์กฎเกณฑ์เป็นยังไงทำอะไรได้บ้าง ต้องการเลือกรับว่ารับเงินบำนาญตอนอายุเท่าไหร่ตั้งแต่อายุ 55 หรือ 60 ปี และอีกข้อหนึ่งค่ะ ให้ดูว่าคุณจะรับเงินบำนาญไปจนถึงอายุเท่าไหร่นะคะ เรามีรับไปจนถึงอายุ 85 ปี รับไปจนถึงอายุ 90 ปี และรับไปถึงอายุ 99 ปีนะคะ นี่ก็เป็นคร่าวๆของการสรุปรูปแบบของประกันแบบบำนาญ นอกจากที่ชำระเบี้ยประกันต่อเนื่องไปเรื่อยๆค่ะ จนถึงอายุ 55 ปี หรือว่าชำระเบี้ยประกันไปจนถึงอายุ 60 ปี แผนประกันแบบบำนาญที่สรุปนะคะสำหรับท่านที่ต้องการชำระเบี้ยประกันสั้นๆนะคะก็จะมีแผน Flexi Retire 90/5 ชำระเบี้ยประกัน 5 ปีสำหรับท่านที่กำหนดไว้เลยว่าไม่อยากชำระเบี้ยประกันต่อเนื่องต้องการชำระเบี้ยประกัน 5 ปีเท่านั้นนะคะ และพอปีที่ 6 จะว่ายังไงเดี๋ยวค่อยไปว่ากันทำเพิ่มหรือเปล่าก็ค่อยไปว่ากันแต่บอกกิ๊กมาเลยค่ะว่าอยากจ่ายเบี้ยปี แค่ 5 ปีนะคะ เพราะฉะนั้นคุณจะเหมาะกับ Flexi Retire 90/5 อีกแบบหนึ่งก็คือแบบบำนาญที่ชำระเบี้ยประกันปีเดียวนะคะ ปีเดียวตอนปัจจุบันนี้ก็จะมี Flexi Retire 90/1 นะคะ แล้วก็ 9901D 65 นะคะ แล้วก็ 8501 นะคะ แต่ละแบบอย่างที่บอกไปก็จะมีช่วงอายุที่สามารถทำได้รายละเอียดต่างๆนะคะ ทุกแผนกิ๊กสรุปไว้ในช่องประกันในทุ่งลาเวนเดอร์ไว้หมดแล้วนะคะ สามารถเข้าไปรับชมนะคะใน playlist แผนประกันแบบบำนาญได้ค่ะ หรือว่าอย่างที่บอกไปค่ะ สงสัยแผนไหนนะคะ หรือว่า ชอบแผนไหนอยากให้อธิบายเพิ่มเติมนะคะ ก็สามารถสแกน QR code ค่ะ @ประกัน-ลาเวนเดอร์เข้ามาสอบถามข้อมูลกันได้ มาต่อกันเลยนะคะคอนเซปต์ของการเลือกแผนประกันแบบบำนาญอย่างที่กิ๊กแนะนำไปก็ได้ไปแล้วนะคะ ประโยชน์ของการทำประกันบำนาญนอกจากจะเป็นช่วยเรื่องของการวางแผนเกษียณอย่างแท้จริงแล้ว ยังเป็นตัวช่วยเรื่องการวางแผนภาษีอีกด้วย เพราะเบี้ยประกันแบบบำนาญสามารถนำไปลดหย่อนภาษีได้ด้วยนะคะ แยกกับประกันชีวิตส่วน 100,000 บาทแรกนะคะ แต่ถ้าใครยังไม่มีส่วน 100,000 บาทแรก คุณสามารถทำประกันแบบบำนาญโดยนำยอด1อีก 100,000 นะคะ ไปชดเชยกับประกันชีวิตแบบนี้ก็ได้นะคะ แต่ถ้าท่านใดที่มีแล้วนะคะ ในส่วนของเบี้ยประกันแบบบำนาญนะคะ คุณสามารถนำไปลดหย่อนภาษีสูงสุดก็คือ 15% ของเงินได้ทั้งปี แล้วก็ไม่เกิน 200,000 บาทนี่ก็คือเงื่อนไขที่สามารถนำไปลดหย่อนภาษีได้ ถามว่าทำเกินนั้นได้ไหมทำเกินได้ แค่เราไปลดหย่อนภาษีได้สูงสุดแค่ 200,000 บาทเท่านั้นเอง ถ้าเรามีเงินเยอะกว่านั้น เราอยากวางแผนเกษียณได้รับเงินบำนาญเยอะกว่านั้น เราก็จ่ายเบี้ยประกันไปเยอะกว่านั้น ก็ได้ไม่ผิดกฎเกณฑ์ใด ๆ ทั้งสิ้น กลับมาที่ตัวอย่างในวันนี้ค่ะ ย้อนกลับมาอีกนิดนึงค่ะ ไปในขั้นตอนการเลือกกันแล้วนะคะแผนประกันแบบบำนาญที่นำมาสรุปในวันนี้นะคะที่จะเปรียบเทียบนะคะ ให้ดูระหว่างที่หากคุณต้องการรับเงินบำนาญปีละ 120,000 บาท กับรับเงินบำนาญปีละ 180,000 บาท ตัวอย่างในวันนี้ของกิ่งเป็นคุณผู้หญิงอายุ 55 ปี บอกได้เลยค่ะว่าเป็นอายุสุดท้ายที่สามารถสมัครทำแผนประกันแบบบำนาญ 9960 แผนนี้นะคะ เนื่องจากแผน 9960 แผนนี้เป็นแผนยอดฮิตท็อปฮิตอันดับหนึ่งของเมืองไทยประกันชีวิตแล้วนะคะ สมัครทำได้ตั้งแต่อายุ 20 ปี ไปจนถึงอายุ 55 ปี เคสนี้อายุ 55 ปี ปีสุดท้ายที่สามารถสมัครทำได้ค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ ถ้าท่านใดอายุน้อยกว่า 55 ปี เบี้ยประกันนะคะ ก็จะน้อยกว่าตัวอย่างที่กิ๊กนำเสนอในวันนี้นะคะ นั่นเองค่ะ แผนบำนาญ 9960 นะคะ ลักษณะคอนเซปต์ของแผนนี้นั่นก็คือปีที่คุณเริ่มทำประกันนะคะก็เริ่มทำแล้วก็ชำระเบี้ยประกันแบบคงที่ชำระเบี้ยประกันไปจนถึงอายุ 60 ปีนะคะ แล้วก็หยุดชำระ และคุณจะได้รับเงินบำนาญปีละ 12% ของทุนประกันนะคะ รับตั้งแต่อายุ 60 ปีเลยนะคะ รับยาวต่อเนื่องไปจนถึงอายุ 99 ปี นั่นก็คือระยะเวลาช่วงตั้งแต่ 60 จนถึง 99 นี่คือ 40 ปีนะคะ คุณได้รับเงินบำนาญตลอดอายุสัญญาจนถึงอายุ 99 พอได้ยินถึงอายุ 99 ก็เอ๊ะขึ้นมาอย่างหนึ่งค่ะว่าประกันแบบบำนาญที่รับเงินบำนาญไปจนถึงอายุ 99 เป็นอีกหนึ่งแบบ ซึ่งคุณสามารถนำเงินบำนาญที่ได้รับ ไปวางแผนชำระเบี้ยประกันสุขภาพที่คุณมีอยู่ พอประกันสุขภาพปัจจุบันนี้มีความคุ้มครองไปจนถึงอายุ 99 หลาย ๆ ท่านทำประกันแบบบำนาญเพื่อวางแผนนำเงินบำนาญที่ได้รับไปเป็นส่วนหนึ่งในการจ่ายเบี้ยประกันสุขภาพด้วย เพราะว่ายังไงเบี้ยประกันสุขภาพอะค่ะเขาคุ้มครองไปจนถึงอายุ 99 แผนบำนาญ 9960 ก็ได้รับเงินบำนาญได้ไปจนถึงอายุ 99 นะคะ หรือว่าบางท่านค่ะทำควบคู่กันไปเลยนะคะทำประกันแบบบำนาญ 9960 คู่กับแผนประกันสุขภาพนะคะ แล้วก็วางแผนจบไปในเล่มเดียวกันเลย เพราะแผนนี้มีจุดเด่นที่รับเงินบำนาญตลอดอายุสัญญานะคะ รับนานที่สุดนั่นก็คือรับตั้งแต่อายุ 60 ปี รับยาวไปจนถึงอายุ 99 ปีเลยนะคะ และเคสในวันนี้ค่ะเป็นคุณผู้หญิงอายุ 55 ปี ยกตัวอย่างแรกนะคะ ต้องการรับเงินบำนาญปีละ 120,000 บาท เพราะฉะนั้นตัวอย่างนี้นะคะ ได้รับเงินบำนาญปีละ 120,000 บาท ตั้งแต่อายุ 60 ปี ไปจนถึงอายุ 99 ปี ตลอดอายุสัญญาเนี่ยค่ะเม็ดเงินบำนาญรวมที่คุณจะได้รับนั่นก็คือเอา 120,000 บาทไปคูณ 40 เงินบำนาญรวมตลอดอายุสัญญาอยู่ที่ 4,800,000 บาท คุณผู้หญิงอายุ 55 ปีเคสนี้ค่ะชำระเบี้ยประกันนะคะ ไปจนถึงอายุ 60 ปีชำระเบี้ยประกันตกอยู่ที่ปีละ 459,900 บาทนะคะชำระเบี้ยประกัน 5 ปีนะคะ รวมเบี้ยประกันที่จ่ายไปทั้งสิ้น 2,299,500 บาท และเมื่อเปรียบเทียบนะคะ ว่าเมื่อสักครู่คุณได้รับเงินบำนาญรวมประมาณ4ล้าน8เบี้ยประกันรวมที่คุณจ่ายไปอยู่ที่ 2,299,500 บาท จะเห็นได้ว่าส่วนต่างค่ะ ที่คุณได้รับเงินบำนาญนะคะเม็ดเงินบำนาญรวมตลอดอายุสัญญาจะมากกว่าเบี้ยประกันที่คุณจ่ายไปนะคะ คิดเป็น 2,500,500 บาทนะคะสำหรับตัวอย่างที่ 1 ที่รับเงินบำนาญปีละ 120,000 บาท ตัวแรกตัวอย่างที่2นะคะรับเงินบำนาญปีละ 180,000 บาทนะคะถ้าได้รับเงินบำนาญปีละ 180,000 บาททุนประกันก็จะอยู่ที่ 1,500,000 บาทเพราะว่าได้รับเงินบำนาญ 12% ของทุนเรา 12% ไปคูณ 1.5 ล้านก็จะได้รับเงินบำนาญปีละ 180,000 บาท รับตั้งแต่อายุ 60 ไปจนถึงอายุ 99 นับรวม 40 ปีกิ๊กเอา 180,000 ไปคูณ 40 เพราะฉะนั้นเงินบำนาญนะคะที่คุณได้รับปีละ 180,000 นะคะรวมแล้วตลอดอายุสัญญารับรวมอยู่ที่ 7,200,000 บาทเรามาดูกันค่ะว่าเคสเดียวกันค่ะคุณผู้หญิงอายุ 55 ปีชำระเบี้ยประกันปีละเท่าไหร่นะคะถ้าจะได้รับเงินบำนาญปีละ 180,000 บาทค่ะชำระเบี้ยประกันตกอยู่ที่ปีละ 689,100 บาท 5 ปีก็รวมชำระเบี้ยอยู่ที่ 3,445,500 บาทค่ะและเงินบำนาญตลอดอายุสัญญาเมื่อสักครู่ที่ได้รับไปอะค่ะก็คือ 7,200,000 ส่วนต่างที่ได้รับ 7,200,000 อะค่ะมากกว่าเบี้ยที่คุณจ่ายไป จ่ายเบี้ยไป 3,445,500 บาทส่วนต่างนะคะที่คุณจะได้รับเงินบำนาญนะคะมากกว่าเบี้ยที่คุณจ่ายไปคิดเป็น 3,754,500 บาทเนี่ยก็คือเปรียบเทียบให้นะคะและ ลูกค้ากิ๊กหลายๆท่านทำไมเลือกทำทุนประกันที่ 1,500,000 บาทขึ้นไปหรือว่าเลือกรับเงินบำนาญตั้งแต่ปีละ 180,000 ขึ้นไปเพราะว่าเรทในการคำนวณเบี้ยประกันค่ะพิเศษนิดนึงค่ะถ้าคุณทำทุนประกันตั้งแต่ 1,500,000 บาทขึ้นไปอัตราเบี้ยประกันบำนาญคุณจะได้รับส่วนลดเป็นอัตราพิเศษด้วยนะคะเช่นถ้าลองคำนวณดูว่าถ้าทำทุนประกัน1 ล้านบาทกับทำทุนประกัน 1,500,000 บาทอัตราเบี้ยประกันก็จะไม่เท่ากันเนื่องจากยิ่งคุณทำทุนประกันที่สูงขึ้นนั่นก็คือตั้งแต่ 1,500,000 บาทขึ้นไปอะค่ะไม่ว่าคุณจะทำทุน1,500,000 2 ล้าน 3 ล้าน 4 ล้าน 5 ล้านคุณก็จะได้ส่วนลดอัตราเบี้ยประกันอัตราพิเศษนะคะจะถูกกว่าเรทอื่นๆนะคะก็เนี่ยก็แนะนำให้ทำทุนประกันที่ 1.5 ล้านขึ้นไปก็คอนเซ็ปต์ก็คือได้รับเงินบำนาญปีละ 180,000 ขึ้นไปนะคะต้องการเท่าไหร่แจ้งกิ๊กได้บางท่านก็อาจจะแจ้งจำนวนเบี้ยประกันที่ต้องการลดหย่อนภาษีมาเลยว่า ต้องการลดหย่อนภาษีปีละ x บาทนะคะคุณกิ๊กคำนวณให้หน่อยค่ะว่า x บาทเนี่ย เขาจะได้รับเงินบำนาญปีละเท่าไหร่หรือว่าบางท่านก็ ไม่ได้ concern เรื่องการลดหย่อนภาษีหรือว่ามีตัวลดหย่อนภาษีครบถ้วนแล้วแต่ชอบทำประกันแบบบำนาญเพื่อเน้นวางแผนเกษียณอย่างแท้จริงอย่างที่กิ๊กบอกไปก็สามารถกำหนดมาได้เลยค่ะว่ากำหนดว่าต้องการรับเงินบำนาญในตอนเกษียณเท่าไหร่นะคะกลุ่มนี้มักจะเป็นกลุ่มที่วางแผนเกษียณมาอย่างดีแล้วมีแหล่งเงินได้จากเงินเกษียณในมาใช้ตอนเกษียณแล้วแล้วก็ทำประกันแบบบำนาญเพิ่มนะคะเพิ่มเติมเข้ามาก็แจ้งได้ค่ะว่าต้องการได้รับ เงินบำนาญปีละเท่าไหร่กิ๊กก็จะคำนวณย้อนกลับไปให้ว่าต้องทำทุนประกันเท่าไหร่และเป็นเบี้ยประกันที่คุณต้องจ่ายเป็นจำนวนเงินเท่าไหร่นะคะสำหรับตัวอย่างในวันนี้ค่ะอย่างที่บอกไปเป็นแผนประกันแบบบำนาญตัวยอดฮิต top hit ของเมืองไทยประกันชีวิตบำนาญ 9960 ค่ะอธิบายความคุ้มครองชีวิตเพิ่มเติมค่ะความคุ้มครองชีวิตนะคะกรณีความคุ้มครองชีวิตหมายถึงว่าคุ้มครองกรณีที่คนทำประกันหรือผู้เอาประกันนะคะเสียชีวิต นะคะหากเสียชีวิตในช่วงที่ยังชำระเบี้ยประกันอยู่นั่นก็คือช่วงที่ก่อนอายุ 60 ปีนะคะความคุ้มครองชีวิตก็ให้เท่ากับ 100% ของทุนประกันนะคะความคุ้มครองชีวิตตอนอายุ 60 ไปจนถึง 68 ช่วงนี้นะคะความคุ้มครองชีวิตนะคะจะดูจากตารางมูลค่าปัจจุบันของเงินบำนาญที่ยังรับไม่ครบ 10 ปีนะคะกิ๊กก็คำนวณให้ด้วยและก็กรณีหากเสียชีวิตตั้งแต่อายุ 69 ปีเป็นต้นไปสำหรับการทำประกันแบบบำนาญ 9960 แผนนี้ก็จะไม่มีผลประโยชน์ที่จะส่งต่อให้กับผู้รับผลประโยชน์นะคะเน้นอีกครั้งค่ะสำหรับแผนนี้เป็นแผนที่เน้นรับเงินบำนาญยาวนะคะทำควบคู่กับประกันสุขภาพได้ด้วยนะคะและเมื่อเปรียบเทียบ IRR กับแผนอื่นๆนะคะแผนประกันอื่นๆนะคะก็ต้องยอมรับเลยทีเดียวค่ะว่าบำนาญ 9960 นะคะอยู่ครบอายุสัญญาตลอดอายุสัญญา IRR จะสูงกว่าในทุกๆแบบนะคะก็หลายๆท่านก็คงทราบดีกันแล้วว่าบำนาญ 9960 จะไร้ที่ติหาที่ติได้ยากนะคะแต่ก็ต้องยอมรับว่าความคุ้มครองชีวิตนะคะจะคุ้มครองชีวิตไปจนถึงอายุ 68 ปีเท่านั้นนะคะเน้นวางแผนความคุ้มครองชีวิตด้วยประกันชีวิตในส่วนแสนแรกนะคะทำทุนประกันชีวิตเพื่อคนข้างหลังไว้แล้วส่วนประกันแบบบำนาญจุดเด่นของเขาก็คือการวางแผนเกษียณอย่างแท้จริงเน้นรับเงินบำนาญมาดูแลตัวเองมีกระแสเงินเข้ามาในตอนที่เราไม่ทำงานแล้วนะคะสำหรับวันนี้ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงค่ะที่ติดตามรับชมช่องประกันในทุ่งลาเวนเดอร์มาจนถึงตอนนี้นะคะยังไงก็ฝากกดติดตามฝากกดไลค์ฝากกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันอีกครั้งค่ะกิ๊กขึ้น QR code ประกัน ในทุ่งลาเวนเดอร์ให้อีกครั้งค่ะสามารถ add ไลน์ค่ะสแกน QR code ด้านข้างนี้แอดประกันขีดกลางลาเวนเดอร์ค่ะหรือว่าเบอร์โทรศัพท์ด้านล่างนี้ค่ะหากท่านใดนะคะมีคำแนะนำเพิ่มเติมนะคะหรือว่าสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมอะไรก็ทักทายกิ๊กกันเข้ามาได้ค่ะกิ๊กเป็นคนตอบคำถามเองทุกเคสนะคะและโปรโมชั่นดีๆของการทำประกันแบบบำนาญลืมบอกไปนะคะว่าการทำประกันแบบบำนาญ 9960 แผนนี้ค่ะเบี้ยประกันสามารถชำระด้วยบัตรเครดิตได้ค่ะแล้วก็เราจะมีโปรโมชั่นดีๆค่ะโปรโมชั่นผ่อน 0% นะคะ 3-6 เดือนนะคะแล้วแต่บัตรที่ท่านถืออยู่สามารถสอบถามโปรโมชั่นบัตรกับกิ๊กมาได้แล้วก็มีโปรโมชั่นบัตรเครดิตที่ได้รับเครดิตเงินคืนด้วยนะคะก็พอเราเลือกแบบประกันได้แล้วนะคะเลือกจำนวนเม็ดเงินที่เราต้องการแล้วนะคะเดี๋ยวกิ๊กก็จะสรุปโปรโมชั่นต่างๆเพิ่มเติมให้อีกด้วยค่ะสำหรับวันนี้นะคะก็ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงที่ติดตามรับชมมาจนถึงท้ายคลิปในวันนี้ค่ะวันนี้ค่ะกิ๊กลาไปก่อนค่ะให้ประกันเป็นเรื่องง่ายๆที่ทุกคนเข้าใจได้ประกันในทุ่งลาเวนเดอร์สวัสดีค่ะ